สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้พาคุณไปเจาะลึกการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาแบบง่ายๆ ที่เข้าใจได้ทันที เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในผลิตภัณฑ์การลงทุนที่ร้อนแรงที่สุด นั่นก็คือ IBIT หรือ iShares Bitcoin Trust ETF ซึ่งเป็น ETF ที่มี Bitcoin เป็นสินทรัพย์อ้างอิงของ BlackRock ผู้จัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เราจะมาดูกันว่า IBIT เนี่ยมันคืออะไร มีข้อดีข้อเสีย หรือความเสี่ยงอะไรที่เราต้องรู้บ้าง เพื่อให้คุณเห็นภาพรวมทั้งหมด และตัดสินใจได้ว่ามันเหมาะกับคุณหรือไม่ครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกที่ทุกคนสงสัยกันเลยครับว่า IBIT คืออะไร พูดง่ายๆ มันคือกองทุน ETF หรือ Exchange Traded Fund ที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้นักลงทุนสามารถลงทุนใน Bitcoin ได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องไปซื้อ Bitcoin โดยตรง ไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดการกระเป๋าดิจิตอลหรือกุญแจส่วนตัวที่ยุ่งยากเลยครับ IBIT ย่อมาจาก iShares Bitcoin Trust ETF ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของ BlackRock บริษัทจัดการสินทรัพย์ระดับโลกที่มีมูลค่าการบริหารจัดการมหาศาลครับ สิ่งที่ทำให้ IBIT แตกต่างจากกองทุนรวมหรือ ETF ทั่วไปก็คือ โครงสร้างทางกฎหมายของพวกเขาครับ IBIT ไม่ได้จัดตั้งภายใต้กฎหมายบริษัทลงทุน หรือกฎหมายสินค้าโภคภัณฑ์ แต่มันถูกจัดตั้งเป็น Delaware Statutory Trust ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ทำให้การดำเนินงานมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และเป้าหมายหลักของกองทุนนี้ก็คือ การพยายามสะท้อนราคา Bitcoin แบบ Spot Price หรือราคาณตอนนี้ให้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ข้อมูลสำคัญสำหรับนักลงทุน ก่อนจะไปลงรายละเอียด เรามาดูข้อมูลพื้นฐานที่นักลงทุนต้องรู้กันก่อนครับ IBIT ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ซึ่งเป็นตลาดที่รู้จักกันดีสำหรับหุ้นเทคโนโลยี โดยใช้สัญลักษณ์การซื้อขายที่จำง่ายๆว่า IBIT ครับ สำหรับราคาล่าสุดณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนปิดตลาด ราคาอยู่ที่ หกสิบหกจุดสองห้า ดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ หลังจากตลาดปิดทำการ ราคาได้ขยับขึ้นเป็น หกสิบหกจุดห้าหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่แสดงให้เห็นถึงความสนใจของนักลงทุนที่มีต่อสินทรัพย์นี้อย่างต่อเนื่องครับ ประสิทธิภาพและสินทรัพย์ มาดูในส่วนของประสิทธิภาพและขนาดของกองทุนกันบ้างครับ บอกได้เลยว่าตัวเลขที่ออกมานั้นน่าประทับใจสุดๆครับ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา IBIT ให้ผลตอบแทนรวมไปถึง แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆครับ และถ้าเราดูตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีก็อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ นอกจากผลตอบแทนที่โดดเด่นแล้ว ขนาดของกองทุนก็เติบโตอย่างรวดเร็วเช่นกันครับ ปัจจุบัน IBIT มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหาร หรือ เอ ยู เอ็ม สูงถึง แแปดสิบห้าจุดหนึ่งแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขที่บอกได้ชัดเจนว่า นักลงทุนสถาบันและรายย่อย ให้ความเชื่อมั่นในกองทุนนี้อย่างล้นหลามครับ ค่าใช้จ่ายและจำนวนหุ้น เรื่องของค่าธรรมเนียมเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เราต้องคำนึงถึงครับ กองทุน IBIT มีอัตราส่วนค่าใช้จ่าย หรือ expense ratio อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ในช่วง สิบสอง เดือนแรกที่เปิดตัว BlackRock ใจป้ำ ลดค่าธรรมเนียมให้เหลือเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์สำหรับสินทรัพย์ ห้าพัน ล้านดอลลาร์แรกครับ ส่วนที่เกินจากนั้นถึงจะคิดที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งการลดค่าธรรมเนียมนี้ก็เป็นการดึงดูดนักลงทุนได้เป็นอย่างดีเลยครับ นอกจากนี้จำนวนหุ้นที่ออกก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ ณ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนหุ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง พันล้านหุ้น ซึ่งสะท้อนถึงความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
กลไกการลงทุนและการสร้างไถ่ถอนหุ้น หลายคนอาจจะสงสัยว่า IBIT ทำงานยังไง เรามาดูกลไกเบื้องหลังกันครับ IBIT เป็นกองทุนที่บริหารจัดการแบบ Passive ครับ นั่นหมายความว่าผู้จัดการกองทุนไม่ได้มีหน้าที่ในการซื้อขาย Bitcoin เพื่อเก็งกำไร หรือทำกิจกรรมใดๆ เพื่อเอาชนะตลาดครับ เป้าหมายเดียวคือการติดตามราคา Bitcoin ให้ใกล้เคียงที่สุดเท่านั้นเอง สำหรับนักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆ จะไม่สามารถซื้อหรือไถ่ถอนหุ้นจากกองทุนโดยตรงได้ครับ แต่การซื้อขายหุ้นจะทำผ่านตัวกลางที่เรียกว่า Authorized Participants ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ดีลเลอร์รายใหญ่เท่านั้น โดยการทำธุรกรรมจะเกิดขึ้นในหน่วยใหญ่ ที่เรียกว่า baskets ซึ่ง หนึ่ง baskets ก็เท่ากับ สี่หมื่น หุ้นเลยครับ การทำธุรกรรมนี้สามารถทำได้ทั้งแบบ in kind คือใช้ Bitcoin แลกเป็นหุ้น และแบบ cash คือใช้เงินสดซื้อหุ้นครับ จุดแข็งของ IBIT แล้วทำไม IBIT ถึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เข้าถึงง่าย นี่คือข้อดีที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะคุณไม่ต้องปวดหัวกับการจัดการ wallets หรือ private keys ที่มีความซับซ้อน และมีความเสี่ยงต่อการถูกแฮ็ก แค่มีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ คุณก็สามารถลงทุนใน IBIT ได้เหมือนกับการซื้อขายหุ้นทั่ว ๆ ไปครับ สภาพคล่องสูง IBIT เป็น Bitcoin ETF ที่มีปริมาณการซื้อขายสูงที่สุดนับตั้งแต่เปิดตัว ทำให้คุณสามารถซื้อขายได้ง่าย ต้นทุนการทำธุรกรรมต่ำลง และทำให้ราคาในตลาดมีความยุติธรรมมากขึ้นครับ เทคโนโลยีผสานรวม การอยู่ภายใต้การจัดการของ BlackRock บริษัทระดับโลก และการใช้บริการจาก Coinbase Prime ซึ่งเป็นผู้ดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลสำหรับสถาบันที่ใหญ่ที่สุดในโลกทำให้มีความน่าเชื่อถือและปลอดภัยครับ โครงสร้างที่ชัดเจน การเป็น Delaware Statutory Trust ทำให้มีกรอบการกำกับดูแลที่เข้าใจง่าย แม้จะไม่ได้อยู่ภายใต้กฎระเบียบเดียวกับ E T F ทั่วไปครับ
จุดอ่อนและความเสี่ยงที่ต้องรู้ แม้ว่าจะมีจุดแข็งมากมาย แต่การลงทุนทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยงครับ และ IBIT ก็ไม่ได้แตกต่างกัน เรามาดูกันว่ามีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง ความผันผวนของ Bitcoin นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดครับ ราคาของ Bitcoin เนี่ยมีความผันผวนสูงมาก ในอดีตเคยร่วงลงอย่างรุนแรง ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งในประวัติศาสตร์ครับ นักลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมด หรือเกือบทั้งหมดได้เลยครับ ความแตกต่างระหว่างราคาตลาด versus N A V ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ มีเวลาทำการที่จำกัด แต่ตลาด Bitcoin นั้นเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความแตกต่างนี้อาจทำให้ราคา IBIT ในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ตรงกับมูลค่าสินทรัพย์สุทธิ N A V ของกองทุน อาจเกิดราคาพรีเมียม หรือ Discount ซึ่งต่ำกว่า N A V ได้ครับ การระงับการสร้างไถ่ถอน ในบางสถานการณ์ เช่น ตลาดปิดทำการ ปัญหาทางเทคนิค หรือการโจมตีทางไซเบอร์ กองทุนอาจระงับการออกหรือไถ่ถอนหุ้นได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของหุ้น IBIT ในตลาดครับ ความเสี่ยงเพิ่มเติมและปัจจัยภายนอก นอกจากความเสี่ยงหลักๆ แล้ว ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เราต้องพิจารณาครับ การพึ่งพาบุคคลที่ สาม IBIT ต้องพึ่งพาผู้บริการหลายราย เช่น Coinbase Custody ในการจัดเก็บ Bitcoin หากผู้บริการเหล่านี้มีปัญหาทางการเงินหรือการดำเนินงาน ก็จะส่งผลกระทบต่อกองทุนได้ครับ ความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบ กฎหมายและข้อบังคับเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงใด ๆ อาจส่งผลกระทบต่อราคา Bitcoin และมูลค่าของกองทุนได้ครับ ไม่มีการประกัน หุ้นของ IBIT ไม่ได้รับการประกันโดยหน่วยงานรัฐบาลอย่าง F D I C หรือ S I P C เหมือนกับการฝากเงินในธนาคารหรือบัญชีหลักทรัพย์ ซึ่งหมายความว่าเงินลงทุนของคุณจะไม่มีการคุ้มครองในลักษณะนั้นครับ
แนวโน้มและปัจจัยที่น่าจับตามอง แล้วอนาคตของ Bitcoin และ IBIT และจะเป็นอย่างไร Bitcoin ในช่วงขาขึ้นนะครับ Bitcoin กำลังอยู่ในช่วงที่ร้อนแรง และมีราคาใกล้เคียงกับจุดสูงสุดตลอดกาลนะครับ นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าราคามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้อีกมากครับ ความอ่อนไหวต่อเศรษฐกิจ น่าแปลกแต่จริงครับ ที่ราคา Bitcoin มีความอ่อนไหวต่อข้อมูลเศรษฐกิจ และผลการประชุมของเฟดซึ่งบ่งชี้ว่ามันเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินหลักมากขึ้นเรื่อยๆครับ การทำกำไร หลังจากที่ราคาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็อาจมีการปรับตัวลงบ้างจากการขายทำกำไรของนักลงทุนครับ
บทบาทของกฎระเบียบ กฎหมายที่ชัดเจนขึ้นสำหรับ Bitcoin และคริปโตโดยรวม ถูกมองว่าเป็น game changer ที่จะช่วยผลักดันให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตได้ต่อไปครับ ปัจจัยอื่น ๆ ที่นักลงทุนควรรู้ ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุน มีอีก สองถึงสาม ประเด็นที่เราต้องจำไว้ให้ขึ้นใจครับ วัตถุประสงค์การลงทุนที่ชัดเจน IBIT มีเป้าหมายเดียวคือการติดตามราคา Bitcoin เท่านั้นนะครับ กองทุนไม่ได้พยายามที่จะสร้างผลตอบแทนที่เหนือกว่าตลาดครับ บทบาทของสปอนเซอร์ BlackRock ในฐานะสปอนเซอร์ มีหน้าที่ดูแลจัดการกองทุนทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาผู้ดูแลสินทรัพย์ หรือผู้บริการต่างๆ อ่านเอกสารชี้ชวนเสมอครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการศึกษาข้อมูลให้รอบด้านครับ BlackRock เองก็แนะนำให้นักลงทุนทุกคนอ่านเอกสารชี้ชวนหรือว่า Prospectus และเอกสารอื่น ๆ ที่ยื่นต่อ เอส อี ซี อย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ IBIT คือทางเลือกที่ง่ายและปลอดภัยขึ้นสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนใน Bitcoin โดยไม่ต้องยุ่งยากกับการจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยตัวเองครับ แต่มันก็ยังคงมีความเสี่ยงสูงจากความผันผวนของราคา Bitcoin และปัจจัยอื่น ๆ ที่เราได้คุยกันไป ดังนั้น IBIT จึงเหมาะกับนักลงทุนที่เข้าใจสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นอย่างดี และสามารถรับความเสี่ยงจากการสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมดได้ครับ คำเตือนและข้อแนะนำ สุดท้ายนี้ผมขอฝากคำเตือนและข้อแนะนำไว้ให้ทุกคนครับ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน อย่าลงทุนตามกระแส และพิจารณาเสมอว่าระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้นั้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ